4404 นะครับเอากระตอม นะครับทำขบวน 8 06 นะ ด่วนพิเศษทักษิณรัฐที่ 31 นะครับ กรุงเทพอภิวัตรชุมทางหาดใหญ่ โอ้โหควันดำมาเลยนะ ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ วันนี้ก็ใช้ QSY 5232 นะครับ เวลาค่อนข้างดีเลยนะ ช้าแค่ 8 นาทีนะ ผ่านบ้านคูบัว 17:04 นาที คลิปนี้ก็ถ่ายตรงกับ วันอาทิตย์นะครับที่ 27 สิงหาคม 2566 นะครับ มาเป็นบรรยากาศ ยามเย็นนะวันนี้ท้องฟ้าก็ดูสดใสนะครับไม่น่าจะมีฝนนะ มาชมกันต่อนะครับตอนนี้ 17:19 นาที ชมรถธรรมดานะที่ 262 4404 นะครับเอากระตอม ช้า 12 นาทีนะครับวันนี้ ไม่เจอกับ 31 นะที่บ้านคูบัวนะครับ ขบวนรถก็ล่าช้านิดนึงนะ 12 นาทีนะครับ ผ่านตรงนี้ไปก็ 17:26 นะครับก็เดี๋ยวไปเข้าจอดที่ราชบุรีนะครับ เป็นสถานีต่อไปนะ ครับมาชมกันต่อนะครับด่วนพิเศษที่ 37 และ 45 นะกรุงเทพอภิวัตรประดังเบซาสุไหงโกลกนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านนะ 17:54 นาที มาตามเวลาเลยนะครับวันนี้ ใช้ QSY นะ แต่เมื่อวานได้ข่าวว่า 38 ใช้ GEA นะแต่ไม่มีโอกาสมาถ่ายนะครับ 5211 นะครับทำขบวน โล่งๆนะครับวันนี้ไม่ค่อยแน่น ผู้โดยสารไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ นี่เดือนหน้าก็มีข่าวว่าจะเปิดทางคู่นะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกนะตรงจุดตัด รถไฟนะครับบ้านบางลี่นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เชื่อมต่อรางเลยนะ วันนี้อากาศดีจริงๆนะ
เลี้ยวภูนี่เยอะนะ จำแทบไม่ได้ผมอะเยอะเกิน
18:30 น.นะครับอ้าววันนี้ฮิตาชินะ รถเร็วที่169นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ยะลา นี่4508อ่ะ06นะ โล่งวะ โอ้วันนี้มีคนพอสมควรนะ ผู้โดยสารมีพอสมควรนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปรีบกับด่วนพิเศษที่40นะครับที่บ่อตะคอนะ มาครับเดี๋ยวมาปิดท้ายกับรถด่วนพิเศษที่40นะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เดี๋ยวสักครู่จะวิ่งผ่านนะครับวันนี้ล่าช้าอยู่38นาทีนะครับ มาไวนะแป๊บเดียวมาโผล่ตรงนี้แล้ว ท้องฟ้าก็ใกล้มืดเต็มทีนะครับ 18:44 นะ ไม่รู้จะมองตอนคว้าห่วงทันหรือเปล่านะ มานิ่มๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ